ดิจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุอ่าวันนี้ก็เช้าวันที่สิบเก้าได้เวลา ย้าย ลูกหมูอายุสามสิบห้าวัน มาเนฟอยู่ข้างในนะครับมาเนฟสวัสดีครับ ครับอ่าวันนี้มาเนฟหยุดเรียน ทางโรงเรียนหยุดก็เลยมาช่วยงานพ่อแม่ อ่า
อืม
ตัวตัวไหนขาใครบอกด้วยพ่อ
ตัวไหนคะใคร
เอ่อขาข้างหน้านะ
โอ้
ตอนนี้ก็คือย้ายไปแล้วหนึ่งตัวเนาะอยู่บนรถ
แม่ครับ
มามาออกมา
หนึ่งตัวอยู่บนรถเดี๋ยว
ออกมาก่อน พอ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 
จะได้เช็คยอดด้วย อ่ะหนึ่งตัว อยู่บนรถ อ่ะ เดี๋ยว จะเป็นตัวที่สองตัวที่สองกำลังจะ อ่ะสอง
แม่ครับ
สองสาม
แม่หมูมันตำหัวเลยอ่ะแม่ แม่ครับ
สองสาม
แม่ครับ
เดี๋ยวจะไปไล่หมูข้างในช่วยพ่อบ้านอยู่
แม่ครับ
ครับครับครับ
ที่หมูมันตำหัวเลย
เหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวแม่จะเข้าไป
เข้าไปอ่ะ
รัด หมูช่วยพ่อเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จง่าย อย่ามาทำอย่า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 วิ่งไล่อย่าวิ่งไล่ลูกอย่าวิ่งไล่
โอเคครับ
หนูหนูไปยืนอยู่ตรงนู้นอ่ะหนูหนูไปยืนอยู่ตรงนู้นอ่ะให้พ่อจับเนี่ย อ่ะสามตัวแล้ว
แม่ยืนอยู่ตรงนั้นนะ
นี่มา
ครับ
นี่เปล่า
มันจะมีขาหน้าอยู่ไม่ใช่เอาเลยพ่อ
อืมแต่มันไม่ร้องอ่ะ
สาม แล้วก็สี่
มันเดินขายัง
ไม่ใช่เอาไปเลย ตัวเล็กมั้ย
ยังไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้มันจะขาใครนี่ตัวนี้
นะ
เออ ตัวนี้ตัวเดียว
เอ
ขาหน้ามัน
เอชอชี
เป็นห้าแล้วเนาะห้า
เอเอ นะ
ต้องได้เช็คยอดเพราะว่า อ่าเห็นเพื่อนๆในกลุ่มมือว่านนี่
แม่ครับแต่ถ้าเอาตะปู
เห็นเพื่อนๆในกลุ่มมือมือมือว่านนี่ อ่า ตอนจับขึ้นรถนับจำนวนเนาะแต่ว่าตอนเอาลงรถบ่ได้นับอ่ามีปัญหากันเรื่อง
เอ อาบู
หมูขาดหมูครบแต่ว่าตอนเอาขึ้นรถผัดครบตอนเอาลงผัดลูกค้าผัดว่า
เอ เอเย
ไม่ครบเนาะอันนี้จะได้ไม่มีปัญหากันเท่ากับอัดคลิปไปจน ครบ สิบตัว
งูเด็ก
ในนี้จะมีสิบเอ็ดแต่เราจะเก็บไว้หนึ่งตัวเนาะอ่ะห้าตัวแล้ว
อาไม้ หมูเยี่ยวเอ้ย
ไปทางนู้นไปทางนู้น เจ็ด เจ็ด แปดเก้าสิบอ่าสิบเอ็ดโอเคในนี้ก็คือครบ ตัวเล็กตัวนั้นเก็บขาเก็บไว้
หมูนะ เหลือแค่สี่ตัว
มันจะเป็นคอกอนุบาลของแม่กุ้งนอกคอกแบบบ้านๆเฮ็ดเองทำเอง อ่าง่ายๆเนาะส่วนแม่เพิ่นแม่เพิ่น แม่เพิ่นก็คือมือนี้ก็จะได้เอาน้ำเชื้อมาผสมเนาะเพราะว่า อ่าจาก สถิติเพิ่นก็คือเอาลูกยานมได้ห้าวัน มือนี้ก็เป็นวันที่หกอ่ากดหลังดูแล้วเมื่อเช้านี้เมื่อกี้นี่แหละ ก็นิ่งแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็จะแวะเอาน้ำเชื้อเลย
ตัวไหนตัวเล็กตัวนี้บอก
อ่าตัวเล็กเออเออใช่ใช่
หมาหมาหมา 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 ไม่ไม่ไม่
อึ๊บ เดี๋ยวเรียกหนึ่งตัวเดี๋ยว
เหลือสองตัว
เดี๋ยวจับก่อน
เหลือสอง
ตัวนี้ก็คือไม่ได้เอาเพราะว่าขาใครเห็นไหมขาใคร ขาหน้าเก็บไว้
ขาหน้าไม่ใช่ขาหลัง
มีตำหนิ
นะไม่ใช่ขาหลัง แต่ถ้าเป็นขาหลังอะมันก็จะเป็น ขาหลังเออขาหน้า
ดูแม่นะคะเอาลูกยานมก็ยังบ่พร้อมอ่ะหมูในฟาร์มแม่กุ้งจะเป็นประมาณนี้เนาะถ้าเกิดเขาจับลูกยานม อ่ะ นอกจากว่าแม่สาวอ่ะแม่สาวอาจจะพร้อมลงนิดหน่อยอ่ะเพราะว่าหนึ่งก็คือท้องแรกเนาะ อ่าร่างกายม้วนร่างกายเพิ่นก็ยังบ่ทันได้สมบูรณ์ถ้าเกิดเป็นท้องสองท้องสามแล้วก็จะไม่พร้อม
ปิ้ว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 
ตัวสุดท้าย โอเค เรียบร้อยอ่ะตัวนี้ก็คือเก็บไว้
เอาแม่ทำไมขามันอ้วนจัง
ตัวนี้ ก็มันเจ็บขาไงลูกขามันบวมนิดหน่อย
ขามันบวมมาก
อ่าต่อไปก็จะ
เอา
ไปส่งลูกค้าเนาะเดินไปส่งลูกค้าบ้าน บอกว่า แม่เพิ่น
ไปไป
เช็คดูแล้ว
เดี๋ยวจะหมูน้อยไปส่งบ้านเพราะว่า
อ่านิ่งเนาะเดี๋ยว ไปส่งลูกค้าเราก็จะแวะเอาน้ำเชื้อประมาณเกือบเกือบ เกือบเกือบเที่ยงอ่าเดี๋ยวเขาก็มาผสมเนาะผสมผสมเทียมนี้แม่กุ้งสามารถผสมได้ตลอดเวลาเนาะกลางคืนกลางวันถ้าเกิดหมูเขาพร้อมก็คือพร้อมผสมเพราะว่าส่วนมากแม่กุ้งจะเอาน้ำเชื้อหมูบ่บ่ได้มาเก็บไว้นะเอามาก็คือผสมเลยอัดก็ไปทีเดียว สองโดสอ่าแต่ว่าเขาจับจับสัตว์ให้แม่นจับสัตว์ให้ในเวลาที่เหมาะสมเนาะอ่ะแม่นี่ก็คือเดี๋ยว สายๆเจอกันไปเดี๋ยวต่อที่บ้านลูกค้าเลย
รอบนี้มาจากตัวครับ
บ้าน สิบโตคือเก่า มันสิบเอ็ดโตละตัวหนึ่ง
เอาผมคือว่าได้สิบเอ็ด
สิบอาตัวหนึ่งมันเจ็บขาไง อ่า เออ ก็ เออนี้สี่ตัว หามุมก่อน ตัวแล้ว อ่า อ้าว <laughs> เอออันนี้ยังก็ลูกผสมมันบ่ เออแข็งแรงเอาใส่กันก็ได้แต่ว่า
บอกท่านเลี้ยงตั้งห้าครับวันนี้
บ่เออ ได้จากมือล่ะ
เดือนนึงครับ
โอ้ อ่าตัวที่หก อึ๊บ อืม หก
แม่ครับหมูมันน่ารักมาก
ก็ใช่นะสิลูกน่ารักมากเลย
รถหมูของออมเขามาเอาหลังมีบ่ ของออมเขามาเอาหลังมีบ่
อ่า
บันนี้สั่งอะไรจ้ะ
แปด
สั่งตะสั่งไงบ่หรือ
บ่อันตาสร้างดิจิตอลนะครับ
โอ
สั่งอ้ย่างนี้เลย
อืมจะกว้างแล้วอ้าว
บ่มีรถขี่วะ ปึ๊บ
สิบตัว โอเค ครบ ทีนี้แยกยังไง ไปแยกเอาบ่
แล้วเราจะ เอาเหรอ
คอยยังแยกเอา
โอ้
เออสิบ
เออ
พี่
ตัวนะสาม
หนึ่งสองสามสี่สี่ตัว
สามสี่ตัว
เออ
พี่พี่
ตัวใหญ่กับซียูหกตัวน้อยอยู่วางสี่นี่แหละหลุดหลุดลงมา
เอาไป สี่ก็ได้
เอาไปซี่ก็ได้ฟังคุณ
เออเอาตัวนึง
หมดแล้วเท่ากับ
ตัวมุกสี่ตัวนั่น
โอเค
ตัวนี้ก็ไล่ที่แบบนี้เดียว
สิบตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเค ครบนะคะ ครบนะคะ อ้าวไปแล้วโอนตังเรียบร้อยละอ้าวสวัสดีค่ะ ไปแล้วทีนี้